ดีครับ วันนี้ทีมงานเหยื่อตกปลากดสังข์ทองเราออกหมายนะครับ วันนี้น่าจะไปทุ่งขุนน้อยนะครับ ตอนนี้ไปลงก่อนก็มีแล้วนะครับผม ตอนนี้ตามไปอีกสามลำนะครับ กำลังซื้อเครื่องดื่ม เดี๋ยวรอติดตามผลงานกันครับ ครับผม ตอนนี้ก็ถึงที่ลงนะครับ ทุ่งขุนน้อยซิตี้แล้วนะครับ วันนี้ก็สามลำลงเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกลำหนึ่งนะครับ กำลังลง อีกลำหนึ่งมายังไม่ถึงครับผม อันนี้ลงทั้งหมดห้าลำนะครับ ทีมงานสังข์ทอง เฮฮาปาร์ตี้กันครับวันนี้ กินข้าวลิงนะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวลงเรือเสร็จเจอกันอีกรอบนึงครับ
นี่โยนไว้เลย นี่บล็อกข้างๆ
ครับ ตอนนี้ก็เรือลงเสร็จแล้วสามลำ กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ เอก บก. ครับผม พี่ออดี้ครับ
ครับ
ป๊อก พี่เอก ไอ้มินิดอบครับผม แล้วก็ผมนะครับ ผมส้ม วันนี้พี่นนท์กับทีมงานอยู่ข้างล่าง แล้วก็ทีมงานพี่ตี้กำลังตามมาอีกหนึ่งลำนะครับ
เอามายังถ่ายถังแท้ ถัง
ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงนะครับ ตอนนี้ก็ถึงหมายแล้วครับ ตอนนี้น้ำลวดนะครับผม โขดหินเรา
ลำนี้พี่แรงสุด
ก็นี่กระจายกำลังออกแล้วครับ ดูกันว่าวันนี้จะเป็นไงบ้าง วันนี้น้ำลวดน่าจะหาตัวยากนะครับ ก็มีน้าๆ ท่านมาก่อนก็มีนะครับ มีดอกจัดก่อนเลยครับ